ตัวเรามีโอกาสที่จะชนะใจเขานะคะ จนกลายเป็นตัวจริงในความสัมพันธ์ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่วิชวิตนะคะ จะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองค่ะ ใครนะคะที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มีโอกาสตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ยแล้วก็มีวันเกิดดังต่อไปนี้นะคะ มีโอกาสตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะจ๊ะ ขอดูหน่อยนะคะ ได้อะไรเอ่ย ได้คนเกิดวันที่ เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ คนเกิดอยู่ในวันที่ หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็นมีนกรกฎพิจิกนะคะ คนเกิดอยู่ในมิถุนตุลกุมนะคะ หนึ่ง สี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ ค่ะ หากใช่นะ ไปต่อกับแม่วิชวิตได้เลยนะคะ ส่วนใครก็ตามนะคะ ที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ กดไปที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ แล้วก็รอเขากระพริบนะคะ ประมาณ สาม รอบนะคะ แล้วคุณจะสามารถจองดูดวงส่วนตัวกับแม่ได้นะคะ ช่องจริงนะคะ ดูด้วยนะว่ามีคน follow เท่าไหร่นะคะ ช่องจริงคือ สามแสน ขึ้นนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเขาคนนี้เนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ สถานะนะคะ ก็สามารถเป็นสถานะที่แบบรู้จักกันนะคะ เคยคุยกันนะคะ หรือว่าคุยกันอยู่ในปัจจุบันนี้ หรือแม้กระทั่งแบบเออตอนเนี้ยคือคุณกำลังแบบดิวดิวกันอยู่นะคะ ถ้าไม่รู้จักกันเลยนะคะ ไม่สามารถดูได้นะคลิปเนี้ย ดูก่อนนะ อ่า Two of Wands นะคะ ขึ้นมาอันแรก แล้วก็ Ace of Discs นะคะ แล้วก็ Nine of Cups นะคะ ไพ่ขึ้นแบบนี้แปลว่าอะไรคะแม่ ไพ่ขึ้นแบบนี้นะ แปลว่าตัวเขาเองนะคะ มีความรู้สึกว่าเขาอะชอบคุยกับคุณค่ะ เพราะคุณอะมีแบบ mindset หรือว่าวิสัยทัศน์อะที่แบบแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ที่เขารู้จักมานะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่พูดจารู้เรื่องค่ะ คุณน่าจะเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ หรือว่ามีแบบมีความคิดที่มันแบบเป็นเหตุเป็นผลอะไรแบบเนี้ยที่เขาหากับคนอื่นไม่ได้เลยค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณดูเป็นจริงเป็นจังอะดูแบบน่าเชื่อถือมากๆนะคะ เขาก็เลยเกิดความรู้สึกนึงขึ้นมาในใจค่ะ มีความรู้สึกชอบนะคะ มีความรู้สึกว่าถ้าไปต่อกับคุณในอนาคตเนี่ย คุณน่าจะพาเขาอะไปในทิศทางที่ดีแน่นอนนะคะ ไม่น่าจะพาเขาไปเกมเลกเกเรนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณอะเป็นส่วนเติมเต็มในชีวิตเขานะ แบบที่หาตัวจับยากมากๆนะคะ ซึ่งแบบตัวเขาเองนะคะ ในสายตาเพื่อนเนี่ยมันอาจจะแบบเขาดูเป็นคนแปลกๆ เขาดูเป็นคนที่แบบเรื่องเยอะเรื่องมากนะคะ แต่พอมาเจอคุณเนี่ย คุณแบบ fill in ได้นะคะ แบบสุดพอดีนะคะ หรือว่าแบบเออเข้ากันได้แบบพอดีเป๊ะเลยนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย คนแบบคุณน่ะหาไม่ได้แล้วนะ ที่จะเข้าใจเขาว่าในทุกรายละเอียดนะคะ เหมือนประมาณว่าเขาพูดถึงเรื่อง A อยู่อย่างเงี้ย เราสามารถที่จะมีมุกที่แทรกกลับมาได้ แล้วมันตรงใจเขาอะเขาชอบมากเลยนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะว่าโอเค เราอะจะสามารถเอาชนะใจเขาได้หรือเปล่าได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้หรือเปล่านะอ่ะตั้งสมาธิให้ดีๆนะคะ ส่วนใครก็ตามนะคะ ที่อยากจะดูดวงได้แบบแม่นะคะ อ่านไพ่ได้แบบแม่นะคะ แม่ก็เปิดสอนอยู่นะ แต่ข้อแม้ข้อเดียวนะคะ คุณจะต้องมาทำแบบฝึกหัดเอ้ยแบบทดสอบนะคะ ให้มันผ่านก่อน ถ้าเกิดมันไม่ผ่านนะคะ แสดงว่าคุณเครียดเกินไปนะ คุณจะไม่สามารถเรียนได้ค่ะ กรณีเดียวจริงๆนะคะ เพราะว่าถ้าแม่บอกว่าแม่ไม่สอนก็คือไม่สอนจริงๆนะ มันจะทำให้คุณยิ่งเครียดนะคะ ยิ่งเครียดเนี่ยมันจะเอฟเฟกต์ต่อชีวิตประจำวันคุณนะคะ คุณจะทำอะไรไม่ได้คล่องนั่นเองขออนุญาตนะคะนะ ส่วนใครอยากจะเรียนก็กดช่องทางเดียวกันตรงหน้าแม่เช่นเดียวกันนะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าคุณจะสามารถพิชิตใจคนคนนี้ได้ไหมนะ สามดาบขึ้นใบแรกค่ะแม่ Wallet of One นะคะ และใบสุดท้ายได้สิบดาบนะ เขาบอกว่า ตัวคุณน่ะอาจจะยากหน่อยนะ ในการที่จะพิชิตใจเขาได้แบบเบ็ดเสร็จนะคะ เนื่องจากคนคนนี้เป็นคนที่แบบ มีความคิดแบบแปลกๆนิดนึงนะ ยิ่งเขาเข้าใกล้ใครนะคะ แล้วเขารู้สึกดีกับคนคนนั้นน่ะ เขาจะดึงตัวเองออกมาค่ะ อันนี้คืออุปสรรคสำคัญเลยนะ มันคือตัวเขาค่ะ ไม่ใช่ตัวคุณ สิ่งที่คุณทำได้นะคะ คุณจะต้องมีเสน่ห์นะคะ ทำตัวให้มีเสน่ห์ และจะต้องทำตัวให้มีคนชอบเยอะนะคะมันจะทำให้เขานะคะ เกิดความหวาดระแวงค่ะ พอเขาเกิดความหวาดระแวงปุ๊บนะคะ เขาจะพยายามนะคะ สู้นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณแทบจะไม่ต้องออกแรงจีบเลยค่ะ คุณทำตัวปกติ แค่เพิ่มเสน่ห์นะคะ ในเรื่องการพูดหว่านเสน่ห์ให้คนทั่วไปนะคะ รู้สึกว่าคุณดูสวย ดูเซ็กซี่ ดูแบบพร้อมนะคะ และยิ่งถ้ามีคนมาคอมเมนต์ชอบคุณมากเท่าไหร่มันหมายถึงว่าโอกาสที่คุณจะเข้าไปอยู่ในใจเขามากเท่านั้นนะคะ ในตอนนี้ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเห็นว่ามันดูมืดบอดจังเลยค่ะแม่ มันเป็นทั้งสามดาบ มันเป็นทั้งสิบดาบค่ะ บอกเลยนะคะ สามดาบเนี่ยมันคือคำพูดที่เขาพูดอยู่ตลอดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันจะไม่ชอบเธอนะคะ แต่ภายในลึกๆอ่ะเขาก็สนใจคุณนะ แค่เขาอ่ะไม่อยากที่จะให้ใครมาดูแบบโดดเด่นมากกว่าเขาแค่นั้นเองเป็นคนที่คล้ายๆกับเป็นคนขี้อิจฉาค่ะ แล้วก็อาจจะมีปมด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในการที่คุณจะทำให้เขามาสยบคุณ สยบอยู่แบบภายใต้คุณให้ได้อะคุณจะต้องดูดีกว่าเขา เก่งกว่าเขา ดังกว่าเขานะ แล้วดูมีเสน่ห์มากกว่าเขาด้วยค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะ ทุกอย่างทุกปัญหานะคะ เราสามารถแก้ได้ เราเป็นมนุษย์เนาะ ถ้าเกิดดวงมันออกมาไม่ดีนะคะ เราแก้ที่ตัวเราเลยนะคะ ไม่ต้องรอดวงนะจ๊ะ เขาคนนี้จริงจังกับคุณแล้ว หรือเขาคนนี้ก็แค่เข้ามาคุยแก้เหงานะคะ วันนี้นะแม่วิชวิตนะคะ ขอดูให้นะคะ ทุกคนที่เจอสถานการณ์ที่แบบว่าเป็นคนคุยกันนะคะ ไม่ชัดเจนสักทีนะคะ เป็นกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนนะคะ เป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเรากับเขาดูเหมือนจีบกันน่ะ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า แต่สถานะที่คุณไม่สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ เพราะมันจะไม่ตรงเลยก็คือ ไปชอบเขาไปแอบชอบเขาเขาไม่รู้จักคุณนะคะ อย่างที่สองก็คือเป็นเพื่อนกันแล้วแบบเพื่อนจ๋าแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่างเงี้ยดูไม่ได้นะคะ หรือว่ามีบุคคลในจินตนาการนะคะ ไม่มีแฟนไม่มีใครเลยค่ะ แล้วก็มีความคาดหวังว่าจะเจอใครสักคนอันนี้ไม่ใช่หัวข้อคุณค่ะนะคะอ่ะถ้าเกิดใครอยู่ในสถานการณ์ที่แม่บอกไปนะคะ จากแม่วิทย์บอกไปก็มีโอกาสตรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะดูให้มันตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดูลัคนาราศีนะคะ จากตรงนี้เลยค่ะ วันเกิดคุณหรือวันเกิดเขาในนี้คุณจะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดูจากโหราศาสตร์ไทยนะคะ ลัคนาราศีแบบไทยนั่นเองนะ อ่ะ ได้แก่ Knight of Needles นะคะ คนเกิดวันที่ หนึ่ง สอง สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ เมถุนตุลกุมค่ะ คนเกิดวันที่ หก สิบหก ยี่สิบหก นะคะ Six of Poison นะคะ คนเกิดอยู่ในมีนกรกฎพิจิกค่ะ แล้วก็ สอง สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ คนที่เกิดอยู่ในเมษสิงห์ธนูจ้า หากใช้ไปต่อได้เลยนะจ๊ะ ส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่นะคะ แล้วก็รอกระพริบสามครั้งนะคะ ขอบคุณนะคะ เทียนจากมูโชสนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ Limited Edition ฉันได้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะ ใครอยากจะไปตามก็ไปตามตามในตะกร้าได้นะ แม่ปักตะกร้าไว้นะคะอ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าเขาคนนี้เนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง อ่า ได้อะไร ได้ The Hermit ขึ้นมาใบแรกนะคะ ใบที่สองได้อะไรเอ่ย ใบที่สองได้ Four of Swords นะคะ และใบที่สามได้อะไร ใบที่สามได้ Knight of Pentacles นะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง introvert นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจรับใครคนใหม่เข้ามาในชีวิตเท่าไหร่นะคะ เหมือนประมาณว่าเวลาที่จะคุยกับใครเนี่ยสักคนไม่ว่าจะเป็นสถานะเพื่อนนะคะ หรือว่าเป็นสถานะคนรักเนี่ย เขาใช้เวลานานนะ กว่าที่จะเล่าเรื่องราวที่เป็นความลับนะคะ เล่าเรื่องราวส่วนตัวนะคะ ให้ฟังนะ เป็นคนที่มีกำแพงสูงมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หวาดระแวงกลัวคนอื่นจะมาทำร้าย กลัวคนอื่นจะมาหักหลังนะคะ แล้วก็กลัวว่าจะผิดหวังในความรักด้วยค่ะ เพราะตัวเขาเองนะคะ ไม่กล้าออกจาก safe zone เลยนะ อาจจะเคยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความรักมาในอดีตนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่แบบปัญหาหนักอะไรมากมายนะ เขารู้สึกว่าเขาจะไม่ทำให้ตัวเองเจ็บเด็ดขาดนะคะ และเคยมีความเชื่อว่าการที่มีความรักเนี่ยมันจะทำให้คนฉลาดน้อยลงด้วย เออ คนคนนี้เอาไง แต่ส่วนในใจเขานะคะ ที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่น่ารักนะคะ ฉลาดค่ะ แล้วก็เป็นคนที่นิ่งพอสมควร มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวด้วยนะคะ ถามว่าชอบไหมก็มีความชอบให้กับคุณค่ะ แต่เขายังไม่ได้ชอบคุณมากมายเท่าไหร่ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องอาศัยเวลามากกว่านี้ในการชอบกันนะคะ แล้วอ่ะถ้าเกิดใครอยากจะอ่านไพ่ได้แบบแม่นะ กดไปที่หน้าแม่มาทำแบบทดสอบค่ะ ตอนนี้ก็เปิดรับอยู่นะคะ คิวเร็วสุดวันที่ สิบสอง กันยายนนะ อ่ะ แล้วจะมาต่อนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขาคนนี้มองว่าเราเป็นตัวจริงหรือเราเป็นตัวเลือกนะคะ แค่แบบคุยแก้เหงาหรือเปล่า หรือว่าอยากจะจริงจังกับคุณเนี่ย ขอให้พี่ไพ่นะคะ ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ อยากจะสับไพ่แบบเร็วๆแบบแม่นะคะ อยากจะอ่านดวงชะตาได้นะ ก็มาทำแบบทดสอบกันก่อนนะคะ แม่ไม่ได้สอนทุกคนนะคะ ปฏิเสธไปหลายคนแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าทำแบบทดสอบไม่ผ่านค่ะ ที่ทำแบบทดสอบไม่ผ่าน เพราะว่าคุณอาจจะเครียดเกินไปนะจ๊ะ อ่ะ มาดูซิว่าคุณเป็นตัวจริงหรือเปล่าเอ่ย ได้อะไรบ้างนะคะ เนี่ย ไพ่ ten of Present นะคะ แล้วก็ไพ่ seven of Present นะคะ และใบสุดท้ายนะคะ ได้ five of Needles นะคะ ก็อยากจะบอกว่าถามว่าเป็นตัวจริงไหม เขาไม่ได้มีใครในความสัมพันธ์นี่ เขามีคุณแค่คนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนเดียวหนึ่งเดียวในใจเขาอะแต่ว่าคือเขาอะจะค่อยๆแบบรักคุณแบบช้าๆไง ความสัมพันธ์คุณอะมันพัฒนาช้ามากถึงมากที่สุดเลยนะคะ ถ้าเกิดแบบคุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาน่าเบื่อจังเลยแต่แบบเนี้ยจำไว้ข้อนึงนะ คนคนนี้ดูจากทรงแล้วไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะ ปลอดภัยค่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณเป็นคนเดียวเลยนะ ที่อยู่ในใจเขาไม่มีคู่แข่งค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ได้คุยเล่นๆ คุยแบบจริงจัง คุยแบบจริงใจ แต่พัฒนาช้ามากจนคุณรู้สึกว่าแบบอะไรวะเนี่ยรำคาญแล้วนะทำไงทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากแบบค่อยๆตะล่อมนะคะทำให้เขาชินกับการที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ แล้วคุณจะสมหวังกับคนคนนี้แน่นอน ตีเป็นเวลาได้ไหม ถ้าตีเป็นเวลาเดี๋ยวร้องไห้ปะเนี่ย ใช้เวลาประมาณสองปีครึ่งนะคะ กับการที่จะพัฒนาคนคนนี้นะคะ ให้เป็นคนรักนะจ๊ะ เพราะเขาเป็นคนที่ มี safe zone อะเออ ไม่รู้จะว่าไง ได้ประมาณนี้แหละ สิ่งที่เขาทำให้กับคุณเนี่ย เขาทำให้คุณแค่คนเดียวหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขาก็ทำตัวดีน่ารักแบบนี้กับคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ ใจของเขามีแค่คุณคนเดียวไหมเอ่ย อ่ะ วันนี้นะคะ สามารถที่จะดูได้นะคะ สำหรับคนที่หนึ่งสถานะคลุมเครือกันนะคะ สองก็คือคุยคุยกันแล้ว แต่มีความรู้สึกว่าเขาดีกับเราจังเลยอ่ะ จนแบบมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขาดีกับเราคนเดียวหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ แม่วิชวิทนะคะ จะสามารถไขคำตอบให้กับคุณได้อย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะ ใครนะคะที่ผ่านมานะ มีสิทธิ์จะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ต่อเมื่อคุณมีลัคนาราศีหรือวันเกิดดังต่อไปนี้คุณหรือเขาก็ได้นะคะ ดูตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ส่วนใครนะคะที่แบบไม่มีค่ะแม่ไม่มีเลย หนูมีโอกาสตรงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ อย่าแบบอย่าเครียดนะคะ คำทำนายออกมาเป็นอย่างไรก็ช่างมันนะคะ ส่วนใครนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่รอกระพริบสามครั้งนะคะ แล้วคุณจะสามารถดูดวงส่วนตัวได้จ้ะ อ่ะ คนเกิดอยู่ในวันที่ หกสิบ หก ยี่สิบหก นะคะ คนเกิดวันที่ สอง สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ แล้วก็ หกสิบหก ยี่สิบหก เช่นกันนะคะ เมถุนตุลกุมค่ะ มีหรือเปล่า ถ้ามีไปต่อได้เลยจ้า คุณคือผู้โชคดีนะคะ ได้ดวงไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนใครนะคะ อยากจะเรียนดูดวงนะคะ เพื่อสร้างอาชีพนะคะ เป็นหมอดูนะคะ ปังๆนะคะ แม่สอนสร้างช่องไปด้วยนะคะ หรือใครแบบ เออ หนูแค่อยากจะดูดวงให้ตัวเองอะไรแบบเนี้ยค่ะ อ่ะ แม่ก็มีนะคะ แถมไพ่ให้สำหรับคนที่เรียนจ่ายแบบเต็มจำนวนกับจ่ายครึ่งหนึ่งนะคะ รายละเอียดอยู่ตรงนี้มาทำแบบทดสอบกันก่อน แม่ไม่ได้สอนทุกคนนะคะ เพราะช่วงนี้คิวแน่นมากนะจ๊ะ มาทำแบบทดสอบถ้าผ่านถึงจะได้เรียนกัน ถ้าไม่ผ่านก็คือคุณเครียดเกินไปเรียนไม่ได้นะ มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณบ้างดีกว่าตอนนี้นะคะ ได้ Three of Cups นะคะ ใบแรก แล้วก็ได้ Eight of Pentacles ค่ะ ใบสุดท้าย อู้ ได้ Two of Cups นะคะ เนี่ยแหละ ถ้าเกิดใครเรียนดูไพ่หรือว่าแบบเป็นหมอดูอยู่แล้ว หรือว่าแบบอ่านเป็นน่ะ รู้ได้เลยเขาชอบคุณมากนะ อันนี้คือไพ่คู่แท้ปาฏิหาริย์นะคะ มีความรักให้กับคุณเยอะมากนะคะ สองถ้วยเนี่ยใจรักใจนะคะ เป็นความรักโรแมนติก เป็นความรักแบบมองตาก็รู้ใจ เป็นความรักที่มันเข้ากันได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัวเขาเห็นว่าคุณเป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งคนรักของเขานะคะ เขามีคำมั่นสัญญาว่าเขาจะสม่ำเสมอกับคุณนะคะ จะไม่ห่างจากคุณไปไหน จะทำตัวดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ เพราะนี่คือนิสัยของเขาจริงๆค่ะ เขาเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดนะคะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกแบบกระโตกกระตากว่าแบบรักนะอะไรแบบนี้นะคะ แต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกแล้วก็ feeling ได้ว่าเขาเอ็นดูคุณเขาใส่ใจในตัวคุณค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่บทจะโรแมนติกเนี่ยโรแมนติกมากเลยนะ บทจะนิ่งก็จะนิ่งมากเลยค่ะ เขาจะแสดงออกในช่วงเวลาสำคัญหรือช่วงที่เขาแบบรู้สึกแบบลึกซึ้งกับคุณจริงๆอ่ะ เขาถึงจะแสดงออกนะ อ่าโอเค ได้รู้ความในใจเขาไปแล้วนะคะ อย่างนี้เดี๋ยวขอดูก่อนดีกว่านะคะ ว่าตกลงแล้วเขาทำดีแบบนี้กับหนูคนเดียวหรือเปล่าคะ เขาจีบหนูแบบนี้คนเดียวหรือเปล่า หรือว่ามีคนอื่นอีก ไหนดูซิ ไพ่เขาอ่ะจะมีเสน่ห์ก็ตรงนี้แหละ เขาจะบอกมาได้เลยนะคะ ว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่านะคะ ในความสัมพันธ์นะ ไม่ต้องไปคาดเดาอะไรนะคะ Ten of Cups นะคะ ไพ่ไม่เจ้าชู้เลยนะคะ ไพ่คือความรักแบบคนในครอบครัวนะคะ มีจิตวิญญาณที่ผูกพันกันนะคะ Queen of Swords คุณดุขนาดนี้นะคะ เข้มงวดขนาดนี้ ใครเขาจะไปกล้ามีคนอื่นล่ะคะ Strength ก็ขึ้นมาตอกย้ำนะคะ คุณคิดมากไปแล้วนะ มีแค่คุณคนเดียวในความสัมพันธ์เขาทำดีแบบนี้กับคุณแค่คนเดียว เพราะคุณคือคนพิเศษของเขาค่ะ เขาจะไม่ทำการกระทำแบบนี้กับใครเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าคุณคือ safe zone ของเขาอะคุณคือคนที่เขารู้สึกมากที่สุดนะ อย่ามองเขาว่าเขาเจ้าชู้เลยค่ะ เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ เขามีเพียงคุณแค่คนเดียวในปัจจุบันนี้ตอนนี้วินาทีนี้ค่ะ เขาคนนี้นะคะอยากที่จะชัดเจนกับคุณบ้างหรือเปล่านะ เดี๋ยววันนี้นะคะในช่องแม่วิชวิทจะมีคำตอบให้คุณค่ะ ขอดูลัคนาราศีที่มีสิทธิ์ตรงมีสิทธิ์เกี่ยวข้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะ ได้แก่คนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมนะคะ คนเกิดวันที่ หนึ่ง เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อมานะคะ คนเกิดวันที่ สามสิบสาม สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะ คนเกิดอยู่ในพฤษภกันมังกรค่ะ ต่อมา สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ และต่อมานะคะ เจ็ดสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ คนเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์นะคะ คนเกิดอยู่ในวันที่ แปด สิบแปด ยี่สิบแปด หากใช่ไปต่อกับแม่วิชวิทได้เลยนะคะ มาดูกันดีกว่านะคะว่า คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะ ชัดเจนบ้างหรือเปล่านะคะอ่ะได้อะไรใบแรกได้ Temperance นะคะ ต่อมานะคะได้ Two of Wands นะคะ และใบสุดท้ายอู้ได้เนี่ยค่ะ ได้ Knight of Swords นะคะ ความจริงจังความชัดเจนกำลังจะมาถึงคุณแล้วนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลนี้นะคะ ในกรณีที่คุณกับเขาอะรู้จักกันมาหรือว่าคุยกันมาได้เกินแบบหกเดือนแล้วนะคะ เร็วที่สุดที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาคืออีกสองอาทิตย์ข้างหน้านะคะ ที่เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะคะ แต่ในกรณีที่แบบหนูเพิ่งจะรู้จักเขาเองค่ะ แบบอาทิตย์หนึ่งไม่ถึงแบบหนึ่งเดือนอะไรประมาณเนี้ย ค่อนข้างที่จะใช้เวลาน้อยมากนะคะ อันเนี้ยใช้เวลาหน่อยนะคะ ประมาณสักเดือนธันวาคมนะคะ ประมาณหลังจากวันที่ สิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ เขาถึงจะมีความชัดเจนมากขึ้น ระหว่างทางนะคะ ระหว่างที่เรารอเนี่ย ตัวเรากับเขาอาจจะมีเรื่องแบบทะเลาะกันนิดหน่อยนะคะ เนื่องเนื่องจากที่เขากับคุณอะมีนิสัยบางอย่างที่ใกล้เคียงกันคล้ายกันมากๆนะคะ เลยอาจจะทำให้มันเป็นแบบปัญหานะคะ เลยอาจจะทำให้แบบคุณกับเขาอะทะเลาะกันในเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ เหมือนแบบอยากจะเอาชนะซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะ ว่าเขาคนนี้มีความรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะ คุณได้คำตอบไปแล้วว่าเขาจะชัดเจนกับคุณนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็กดมาที่หน้าแม่นะจ๊ะอ่ะนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนอ่ะ ก็อย่างที่บอกไปในทุกๆคลิปนะคะ มาทำแบบทดสอบกันก่อนนะคะ ว่าคุณสามารถเรียนได้ไหมนะคะ ขอคนจริงจังนะจ๊ะ ไม่ขอเล่นๆนะอ่ะมาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างไหนดูดิ ดูหน่อย อู้ได้ The Sun นะคะ แล้วก็ได้อะไร ได้ไพ่ The Star นะคะ ต่อมาได้ไพ่อะไร Knight of Pentacles นะคะ ใต้สำรับเนี่ย ได้ Three of Coins นะคะ บอกเลยไพ่ใบเนี้ย มันหมายถึงอนาคตการวางอนาคตคุณเอาไว้แล้วนะคะ ว่าคุณจะต้องเป็นตัวจริงในความสัมพันธ์เขาเท่านั้นนะคะ และจะมีเพียงคุณนะคะที่ทำให้เขามีความรู้สึกดี คุณเท่านั้นที่ชนะใจเขา และคุณเท่านั้นที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวด้วยค่ะ นะคะอ่ะบอกได้เลย The Sun นะคะไพ่ The Sun ขึ้นเนี่ย มันหมายความว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีนิสัยน่ารักนะคะ ร่าเริงแจ่มใสนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบจิตใจแบบจิตใจดีนะคะ อาจจะติดที่หัวร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นคนขี้เล่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณน่ะ คุณเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตเขาอะถ้าไม่มีคุณเข้ามานะคะ ชีวิตเขาอะมันดูเหมือนแบบ มันดูไม่มีอะไรเลยนะคะ มันดูไปเรื่อยๆค่ะ มันดูไปเรื่อยๆ เหมือนแบบอาจทำงานหาเงินกลับบ้านเข้าฟิตเนส กินกาแฟกินข้าวกับเพื่อนกลับบ้านทำงานอะไรประมาณนี้ชีวิตเขาจะมีอยู่แค่นั้น เขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ ไม่ค่อยอยากที่จะออกมาจาก safe zone สักเท่าไหร่ แต่ตั้งแต่เจอคุณค่ะ คุณคือ The Sun อ่ะ คุณคือคนที่ทำให้เขาอะอยากจะออกมาจาก safe zone ของตัวเขาเองนะคะ แล้วอยากจะทำอะไรให้แบบเอ่อให้มันดูแบบมีสีสันในชีวิตอะอยากจะทำในสิ่งที่ไม่ได้ไม่กล้าที่จะทำนะคะ แต่ตั้งแต่มีคุณเข้ามาเขารู้สึกว่ามีความกล้ามากขึ้นนะ มีความกล้าที่จะโชว์ความคิดอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่แบบไม่ต้องเก๊ก ไม่ต้องแบบวางมาดว่าต้องเป็นผู้ใหญ่ตลอดเวลานะคะ มีความ relax มีความผ่อนคลายมากขึ้นนะ The Star นะคะ ในใจเขาเนี่ยเขาบอกได้เลยนะ ว่าคุณน่ะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีตรงสเปคตรงใจนะคะ และเพื่อนของเขาก็ชื่นชมคุณด้วยว่าคุณเป็นคนที่หน้าตาสวย หน้าตาหล่อดูโดดเด่นมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนแบบเออน้ำอ่ะแบบเออเป็นเหมือนแบบแหล่งน้ำนะคะ ในแบบท่ามกลางทะเลทรายอ่ะเออเห็นคุณแล้วชื่นใจค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรหรอกนะคะ คือเขาชอบคุณมากนะคะ คนคนนี้ energy แบบดีมากปังมากนะคะ ไม่น้อมรับไม่ได้แล้วนะ